คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ว่าในโลกของเรามีบางสถานที่ที่อุณหภูมิร้อนจนแทบไม่มีสิ่งมีชีวิตใดทนได้ และมันถูกบันทึกว่าเป็นสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลก หนึ่งในนั้นคือทะเลทรายลูทในอิหร่านค่ะ ซึ่งดาวเทียมของ NASA ตรวจวัดได้ว่าพื้นผิวทะเลทรายแห่งนี้ร้อนถึง 70.7 องศาเซลเซียส ในปีคศ 2005 นอกจากนี้นะคะยังมี Death Valley ค่ะ ในสหรัฐอเมริกา เคยบันทึกอุณหภูมิอากาศที่สูงถึง 56.7 องศาเซลเซียส ที่ Furnace Creek Ranch เมื่อปีคศ 1913 ซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดของโลกที่องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกยืนยัน สาเหตุที่สถานที่เหล่านี้ร้อนสุดขั้ว เพราะภูมิประเทศแห้งแล้ง ไม่มีต้นไม้กักเก็บความชื้น และถูกโอบล้อมด้วยภูเขาที่กักเก็บความร้อนทำให้อุณหภูมิพุ่งสูงผิดปกติ สถานที่ร้อนที่สุดในโลก แสดงให้เราเห็นว่า ธรรมชาติยังคงมีพลังอำนาจที่เหนือกว่ามนุษย์ แล้วคุณล่ะคะ อยากให้เราพาไปสำรวจสถานที่สุดขั้วแบบไหนต่อไปดี หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ